กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้อยู่ที่บ้านน้องบุญทวีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้อะ มีโอกาสผ่านเข้ามาทางนี้ทางเฮาก็เลยอ่ะ เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องบุญทวีเพิ่นเฮาก็ได้มาแต่โดนๆพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาตั้งแต่อาปากกระป๋องมามอบให้เพิ่นก็บ่เห็นอ่าไผมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ทางเฮาก็สิมาอ่าถ่ายทำสัมภาษณ์ลงอ่าเพิ่นลองเบิ่งมื้อนี้เนาะโดยอ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย กันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมาก็โอ้ยใครแน่แต่มันแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปียงๆ <laughs> เออเพิ่นก็ยังอยู่กระต๊อบน้อยคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโอ้อ้าวสำบายดีเด้อ โดยโดย <laughs> เป็นไงมื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบอกล่ะ
สบาย บ่
<laughs> ได้เฮ็ดทานอยู่บ่มื้อนี้ลูก
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
อืมใช้กินข้าวกินน้ำกันเบิดแล้วบ่
กินแล้ว
ใช้ผู้หนึงได้ซะ
ไปไสล่ะเฮ็ดเองนะจ้ะ
เออ <laughs> โดยโอ
ไปลิ้นแล้ว
้ เฮ็ดทานทุกมื้อเลยบ่ลูก
เฮ็ดคุมื้อหั้นแหละ
เฮ็ดทุกมื้อเนาะ
โดย
โอ้มื้อนี้ก็เฮ็ดบ่
เฮ็ด
โอ้ตอนแลงบ่เจ้าไป
ไปไส
ไปเฮ็ดทาน
มาก็เฮ็ดลงเมาแหละ
จักหน่อยนี่ก็ขึ้นถมมาทันแล้ว
โอ้โอ้ยังถมบ่
โดย
อืมเฮ็ดนี่เจ้าเฮ็ดกับไผลูกล่ะ
เฮ็ดกับอันนี้แหละ
มีตู้
โดยกับน้องสามคน
โอ้สามคนใช้พอตู้เลยซะแม่ตู้
ผู้ตู้เก็บขี้เหงื่ออยู่เทิงพู้น
เออเพิ่นมาแล้วบ่ว่าแต่อันไปเฮ็ดหัว
มาแล้วไป
อืม
เก็บขี้เหงื่ออันเด็กเขามาถอกมื้อเช้า
โดยก็พอดีว่าลูกผ่านมาทางนี้ก็เข้ามาเยี่ยมยามลองเบิ่งว่า <laughs> บ่ได้เข้ามาแต่โดนๆก็คือบ่ค่อยเห็นไผเข้ามาเนาะมีคนเข้ามาอยู่บ่ช่วงนี้
โดย บ่บ่แม่น
บ่ค่อยมีเนาะ
โดย
เป็นได้แม่เฒ่าข้าวน้ำซ้ำปลายังอยู่บ่
ยังอยู่บ่หลายปานใด
อืม
ไก่
โดย
ไก่สิเบิดกินแล้วเด้อ
<laughs> โดยโอ้แต่เก่าซื้อนี่ซื้อเป็นไปได้ไหมเฒ่าซื้อเป็น
ซื้อเป็นโล
ซื้อเป็นโล
โดย
อืม
ซื้อเป็นโลคัน สูงสุดก็สิบโล
โอ
เพราะว่ามันเขาเพิ่นแพงนะโลหนึ่งสิบสี่พัน
้ โอ้เดี๋ยวนี้หั้นใด
โดย
อืมโดยอันเฮ็ดเฮ็ดเวียกหยังแหน่ซะบักหละแต่ละมื้อน่ะ
ตัดพื้น
ตัดพื้นเฮ็ดทาน
โดย
อืมมีแต่เอาเงินภาคส่วนนี้บ่ที่ว่าอันน่ะมาซื้อข้าวนะลูกนอกจากเฮ็ดทานแล้วเจ้าเฮ็ดหยังอีกแหน่ลูก
โดย ตากกระดาษ
ตากกะลาด
กระดาษ
กระดาษ
โดย
เก็บตลาดอยู่เข้าถิ่มทั้งตลาดโลก
โอ้แล้วเอามาขายบ่
โดย
อืมได้มื้อละเท่าใดน่ะบักหละ
บ่เป็น
บ่รู้จัก
สองสามมื้อพุ่นนะจังได๋ไปขายเทื่อหนึ่ง
ขายนี่ได้หลายบ่
ก็บ่ได้ไล่
ได้เท่าใดแม่
ได้อยู่ประมาณแสนปลาย
เออ
คันมันได้ก็แสนปลายคันบ่ได้ก็แสนหนึ่ง
โดย อืมก็พอได้เงินซื้อข้าวอยู่เนาะ
โดยก็พอได้ซื้อข้าวซื้อปลากินนี่แหละเว้ย
อืม โดย <laughs>
มันเฮ็ดทานก็บ่ทันเพื่อสิไล่ก็เก้ามื้อสิบมื้อพู้นเพื่อเฮาสิได้ขวดได้หยัง
โดย โดยแม่
นั่นนั่นนี่นี่ก็บ่ง่าย
เฮ็ดทานนี่คอดแต่ละเทื่อนี่ได้จักซอบซะแม่
เทื่อละสิบปลายไล่ส่ำนั้นแหละ
สิบปลายซอบหนึ่งเท่าใดเดี๋ยวนี้
สอบหนึ่งเขาขายก็เศร้าปลายพู้นใดแต่ว่าแม่ขายหั้นเศร้าพัน
อืมโดย
เพื่อสิไปค้นใหม่แบกใหม่มาจะปลาผลมันก็หึงแน่ลูกเอ้ยเพื่อสิไล่
แล้วอันน่ะเอาหยังขัดสะคนน่ะบักละ
เอาล้อเอา
เอาล้อเจ้าบ่ไปตัดน่ะ
โดย
ตัดน้ำกัน
โดย
ตัดนำกันกับน้องบ่ลูก
เนี่ยสอง
อืมผมยาวแท้คือบ่ตัดแท้ลูก
เทิก
บ่มีเวลาไป
บ่มีเวลา
โดย
โอ้มีเงินตัดอยู่บ่
บ่มี
<laughs> โดยโอ้
เป็นคนป่าคนดงไปเบิดอะนะ
<laughs> โดยไกลบ่ตั้งแต่นี้จะไปตัดผมนี่
ก็บ่ไกลปานใด
แพงบ่หำหัวหนึ่งเท่าใด
สิบพัน
สิบพันเนาะ
โดย
อืมโดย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 คันไปนี่เจ้าย่างไปบ่หรือแนวใด
ขี่รถถีบไป
มีรถถีบเด้รถถีบเบาเตียงเด้ซื้อให้
ขี่รถถีบ โอ้ทางบ่าวเตียงซื้อมาให้ใครแหน่บ่หำบัดนี้
โดย
โดย
แต่เก่าเจ้าไปแล้วเจ้าย่างบ่
ย่างแล้ว
ย่าง
<laughs> เด้อเออใช่ผู้นี้คือบ่ปากแท้บักละฮะ <laughs> เออผู้นี้ก็คนป่าคนดอนนะ
มันแต่คนป่าเบิดนะอยู่น้ำป่าน้ำดงนี่
<laughs> เด้อพ่อแม่พี่น้องก็บ่ตีเพิ่นดอกเนาะ
แล้วก็ขุดกระตอในหัวในสวนนั่นแหละแปลนเบิดของเราเด้เด้
อืมเป็นจั่งใดอันดินบักละกลไม้กลตอกออกเบิดแล้วบ่
โดย เบิดแล้ว
แปลนเบิดแล้วบ่
โดย
เออเฮ็ดรั้วนำบ่หรือบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดแล้วบ่
โดย
อืมเฮ็ดแล้วแหละ
แล้วแล้ว
โอ้ ดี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 บัดนี้หันสิได้ขึ้นไปอยู่พุ่นได้ได้บัดนี้ใกล้แล้วบ่แม่
ก็บ่ทันได้อันนี้หรอกเลยยังค่าหากินหาอยาก
อืมไกลบ่เดินน่ะ
เน่นี่อยู่กับไก่ๆนี่
โอ้อยู่เทิงนี้
เด้ โดยนี่
อื
บนกระเบื้องสีแดงเขาค่ะ
ม
แปะกันกับพวกทางหน้า
โอ้โดยโดยโดย
อยู่เป็นสิแล้วสังกะบ่ทันมีลูกเอ้ยไม้ต่อคอกตากะจังสิแล้วอันนี้กระติดกระตอนนี่
เออคันว่าสิม้างขึ้นไปเฮ็ดก็จักสิม้างแบบใดเนาะ
คือ ก็จักสิมางแบบแล้วก็จำเป็นได้ถิ่มหมดหั้นนะถิ่มหาใหม่
<laughs> พูดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ
มันเผาบ่ทัน้มีเงินมีทองนี่แหล้วลูกเอ้ย
ยจักสิว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ
โดยอันนั้นสิคั่วหากินหาอยากกับปานนี้
<laughs> โดยโอ้ ก็คือสิ ยังโดนแหล้วเนาะแม่เนาะ
โดนแล้วลูกเอ้ยมันบ่มีอีสังนี่แหละก็อยู่ไปจังซี่แหละ ฝนตกบางกี้นี่ก็คดอยู่แจไผแจมันนี่มันเปียก
มันรั่วบ่แม่
มันหัว
อืม
ของสังกะสีมันดูมันโด่งไปเบิดเลยแหละ
โดย เอาคันคือว่าอันมีเพิ่นอยากเฮ็ดให้อยู่พุ่นนี่แม่สิขึ้นไปอยู่พุ่นอยู่บ่
ขึ้นแล้วลูกเอ้ยขึ้นมี
<laughs> โดยเพราะว่าบางทีบางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมืออยากเข้ามาช่วยเนาะ โดยก็อีตนแม่เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่กับหลานน้อยก็คือจังพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่แหละ
โดย จังซี่แล้วก็บ่มี
<laughs> นี่แหละเบิ่งก่อนเด้อบ่เบิ่งสิอ่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนทุกคนเลย
โดย
ฝนตกนะรั่วบ่เลยบ่แม่
หัวเบิดเลยทั้งหัวทั้งฟ้าเตะเบิ่งนี่แหละ
อื มโอ้ มันจักสิว่าแนวใดเนาะมันเป็นไม้ก็เป็นไม้สังไพทุกคนเลย
ไม่สังไพ่
<laughs> มัด อันนี้ซื่อๆผู้เฮือนหลังนั่นก็อาจสิเป็นไม้สังไพคือกันไปจักบ่แม่
เป็นไม้มันผูมันแม่งสิหมดแล้วหั่นของ
คันคือบ่ม้างขึ้นไปก็บ่เป็นตานั่นดอกทุกคนนี่เนาะ
ก็บ่เป็นตาแหละตัวนั้นหั่นคือว่าสิบ่ได้มาแล้วของพวกซุปเปอร์รถเพิ่นแล้วหั่น
โอ้อันนี้ฮะ
โดยคันเฮานี้เฮาก็เลยแต่เท่านี้นี่ขึ้นไป
โอ้มีแต่สองหลังนี่บ่
โดยตัวนั้นเป็นของพวกรถจก
สองหลังนี่นี่พ่อแม่พี่ โอ้อันนี้เป็นของพวกรถจกเนาะ
พวกเจ้าของดิน อยู่บอนผู้ขาอยู่นี่แล้ว
อื มโดยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ต้องป้าให้เพิ่นตัวนั้น
มั่งก็บ่เป็นมั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสังกะสีก็ไปเบิดแล้ว
โดยบ่มี
บ่เป็นตามุง <laughs> เออ
เบิ่งแหน่เสาเฮือนน่ะสิมางมันสิมางไปอยู่ได้ได้เป็น
สาว มันบ่แม่นสาวแล้วอันนี้เนาะโอ้
บ่แม่น
ยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสิยากอยู่ดอก
ยากอยู่ แนวแอมแนวมุ้งก็บ่มีก็เบิ่งที่มีแต่ผ้าแต่แพรแอม
เฮ้ย โดยมีแต่ทางสาวมุกตะวันก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นคลิปนี้ก็โปรดพิจารณาญาณแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยคันเพิ่นสงสารก็สาธุว่า
โดย
เว้านำไปนี่ก็อยากไปหากแต่ว่ามันบ่มีแนวไปลูกเอ้ย มันบ่มีแล้วคันม้างออกก็ทิ่มหมด
โดยแม่
<laughs> ไม่
มันแบบว่าคันคือว่าเป็นไม้เป็นตอกเฮาอันนั้นยังว่าแบบเฮามากนะเฮาไปปลูกใหม่เนาะ
โดย
ไปอยู่ดินดอนตอนหญ้าเฮาพู้นเนาะน้อยหลายก็
โดย
อยู่ดินเฮาหั้นนะ
อันนี้เฮา โดยมันม้างออกก็ไล่อยู่กระปอดกระแปดนี่แหละมันบ่มี
อืมโดย แต่ว่า มันคันมากนะมันก็ต้องได้ฮุบเข้าอันนั้นเตาถ่านบ่ได้เนาะ
โดย ก็ได้ฮู้เขาเบิดนะของสังกะสีก็บ่มีอีสังก็บ่มีมัน
<laughs> โดยมัน โดย
มันอยู่มันโด่งเสียเบิด
<laughs> ได้อยู่หาสอบผู้ตัว <laughs> เออมันบ่มีไม้แบบเป็นตาเอาบ่เนาะมันเป็นไม้แบบตอคลอนคอแลนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ ไม่ต่อ
อาจั่งใดก็สู้ๆ <laughs> เออก็ก็ยังดีที่ว่า มีดินอยู่เนาะแม่เนาะ
โดยโอ้ยก็ยัง
ก็
ก็ยังยังว่ายังดีอยู่สาธุบุญคุณพ่อแม่ยังว่า
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นสุดเพิ่นซอยเพิ่น อ่าอีลูสงสารนี่แหละว่าก็ยังดีอยู่คันเพิ่นบ่ สงสารก็คือผู้ขาอยู่ก็อยู่ไปชีวิตจังซี่นี่แหละอยู่ไปแบบมื้อๆวันๆไป
อืม โดย
หากินไปกับลูกกับหลานงงๆเงียบไป
หลานก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดยคันว่าใหญ่แน่ยังว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานได้อันนี้ติ
โดย
สิไปจังได๋ได้
บุญทวีจักปีแล้วลูก
สิบสาม
ผู้น้อยนี่ซะ
เก้า
หาหาก็
สิบ
เก้าปีสิบปีเนาะ ก็ยังบ่หลาย
ก็ยังบ่หลาย
<laughs> เด้อ ก็
ก็ยังบ่ได้เรื่องนะตีกับน้องอยู่คู่มื้อหั่น
เออ ไผสิไปตีกันเด้อบ่ตีกันเด้อลูกเด้อ
อืม
เจ้าเป็นพี่น้องให้ถือให้ต้องปรองดองกัน มีหยังก็บอกได้ใส่ฟังแนวใดบ่มีก็หามาใส่เว้ากันลมกันกับพี่กับน้องเด้อบ่ตีกันเด้อบ่ร้ายบ่เครียดกันเด้อพี่น้องมีกันส่ำนี้ บ่พื้นน่ะยายก็เบิ่งแหน่เลาเฒ่าแล้ว
โอ้ย
ช่วยกันลูกเอ้ยแนวใดมันสิแบ่งเบาภาระเออตัวใดเฮ็ดได้ก็
เฒ่าแล้ว ถมฐานกองเดียวเบิดมื้อยังบ่ได้เอา
<laughs> ตัวใดเฮ็ดอันได้ก็ช่วยเพิ่นนำลูกเอ้ย นับมื้อแล้วบัดนี้นับมื้อก็มีแต่สิเป็นเจ้าแล้วลูกเอ้ยบัดนี้
เออ ก็อาศัยเพิ่นนี่แหละ
<laughs> โดย โดย
พอได้แก่ได้ดึงตัดตัวตัดพื้นซอย
แต่อยู่พี่ก็บ่มีน้ำใช้เนาะแม่เนาะเป็นน้ำแต่ใช้น้ำหนองบ่
บ่ ใส่น้ำหนอง
เออ
สองหลังเรือนอยู่เทิงหั้นก็เพิ่นก็ใส่น้ำหนองนำกัน
เพิ่นก็บ่มีก๊อกบ่
บ่เพิ่นก็บ่มี
คันคือว่าเจาะน้ำนี่เจาะได้อยู่บ่แม่
อันนี้หากแต่ว่าเราบ่เห็นเพิ่นเจาะแล้วเราก็เลยบอกว่าเจาะบ่ไหลจังซี้นะแต่ว่าเราก็บ่รู้ของมันบ่แม่น ดินของเราแล้วเราก็บ่บ่ บ่มีสิทธิ์เฮ็ดหยังเด้
อืม
เออหากแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นทางเจ้าของเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นทางซี้นะ
โดย โดยแต่ว่าเรื่องเจาะได้บ่ได้นี่ทางแม่ก็บ่รู้คือกันเนาะ
ก็บ่รู้คือกันหากแต่ว่าบ่เห็นผู้เจ้าเพิ่นเจาะล่ะทั้งแม่ก็เลยบอกว่าเออเจาะน้ำบ่ไหลจังซี้นะแต่ว่าแม่ก็บ่รู้
อืมโดย อืม
หากแต่ว่าผักฝากดินต้นนี้ไปนี่ อันมันสิมีสวนอันหนึ่งอยู่ในหั้นแต่ว่าเราเห็นอันน้ำเขาถังอยู่ในหั้นมีน้ำหั้น
อืมก็แสดงว่าเจาะได้อยู่เนาะ
ก็สิแม่นไหลอยู่หั้นแหละหากแต่ว่าเจ้าของเพิ่น
โดย
เพิ่นประหยัดบ่หรือเป็นหยังนี่แหล้วเพิ่นบ่เห็นเพิ่นทางน้ำเพิ่นก็ลงได้เอาอยู่ในนี้
<laughs> เออเพิ่นไล่แล้วเพิ่นไล่มาใส่บ่
เพิ่นได้ขึ้นเมื่อใส่อยู่เทิงพูนไปหดต้นมักไม้มักตอกเพิ่น
โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นยังว่าใส่แบบนั้นใส่ต้นรดต้นไม้ต้นตอกซื่อๆเนาะ
โดยเพิ่นหดต้นไม้
<laughs>
แต่ว่า น้ำกินน้ำหยังเพิ่นก็คนมาจากในเมืองเพิ่นได้ของเพิ่นคนอยู่ในเมือง
อืมแม่นี่ก็ซื้อเอาบ่น้ำกินน่ะซะ
บ่บ่ได้ซื้อหรอกไปขอน้ำประปาเขามากิน
โอ
กิน้น้ำประปาคู่มื้อ
แม่หั้นใด
โดย
บ่ได้ซื้อให้ไปขอเขาเจ้ามากินเนาะ
ไปขอเอา
โอ้
กับอยู่ทางตลาดโลกเขาให้คนไปก็ไปเอาอยู่หั่นแหละมากินมาใส่
โอ
แต่ว่าแม่ก็ไปเอาลางเทื่อมันหลายแล้วก็แม่ก็ไปขอ
้
อยู่เฮือนเขาน้ำประปา
อืม
แต่ว่าก็มีอยู่น้ำเขาขายแต่ว่ามัน ตุกหนึ่งก็มันก็เก้าพันสิบพันเนาะ แม่ก็จักสิเฮ็ดแนวใดมันก็บ่พอสิได้ซื้อคันสิไปซื้อน้ำบ่ก็
โดย
ย้านลูกย้านหลานบ่ได้กินข้าวกินปลากับปานนี้ซังกับปานนั้นหั้นนะคือ หลายอันพันอย่างอยู่
โดยแม่
อันนี้ก็บ่ประมาทเราของกินของ
<laughs>
เที่ยงนี่ก็มาแต่ อันตัดปดถมทานนี่ก็มากิน เบาเตียงทองเฮาหั่นแหละ
โดยโอ้
ให้ไปตัวแล้วก็
<laughs> ยังบ่เบิดบ่
ยังโอ้ยบ่ทันได้เบิดยัง
<laughs> โดยยังหลายอยู่บ่เออกะบ่เป็นหยังเนาะบ่าวเตียงทอง
โดยยังได้โอ้ยยังได้ บ่ประมาทเพิ่นนั่นแหละมาขับแรงขับง่าย
<laughs> โดยโดยจั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางบ่าวเตียงทองเพิ่นเนาะโดยก็
โดยขอบอกขอบใจนำเพิ่นว่า
นับตั้งแต่เป็นข้าวปลา <laughs> แนวอยู่แนวกินก็ บ่อึดบ่หิวญ้อนบ่าวเตียงทอง
บ่บ่อึด
โดยเพอปลากระป๋องเพิ่นก็ทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปแจกจ่าย
ของกินก็พอได้กินอยู่ ทั่วทีปยังว่า
โดย
ก็พอได้กินเพิ่นหั้นแหละพอมีแรง
โดย
เฮ็ดทาง
อืมโดยโดย อ่ะโอเคสาถ้าจั่งซั้นก็เดี๋ยวทางอ่าลาสาวสิเอาเงินไว้ให้เจ้าตัดผมเด้อบักหลา
โดย
<laughs> ตัดกับน้องเด้อมีไผแหน่ สองคนนี่บ่
มีสองคน
โดย
โดยอาพากันเอาเงินไปตัดผมเด้อ
โดย
สิเป็นคนดงคนป่า <laughs> โดย <laughs>
ขอบใจเด้อแม่มุกละวัน จะก็ว่าไปทีดอก
ขอบใจเด้อ
แม่มุกดาวัน
แม่มุกดาวัน
ได้ให้เงินหลานไปตัดผม
ได้เงินล้านไปตัดผม
ขอบคุณขอบใจได้หลาย
ขอขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยมีแต่เก็บเงินนี่ไปตัดผมเด้อ <laughs> โดยอาจากนั้นวันนี้ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดยเพิ่นน่ะสิ โดย
<laughs> ได้กลับมาเยี่ยมยามทำข่าว
โดย
<laughs> โดยพากันไปตัดผมเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อตายังคือแดงแท้มุดน้ำลายไปจักนี่
โดย มุดน้ำขอบใจเพิ่นแหน่
โอ้ยอย่าไปดินน้ำลาย
แหละขอบใจ
ขอบใจเป็นบ่ผู้นี้ฮะมาบ่มึงรู้บัด
ขอบใจเด้อแม่
เด้อ
ที่ว่าให้เงินลูกเงินหลาน ให้เงินลูก ไปตัดผม
<laughs>
ขอขอบอกขอบใจหลายๆด้วยแม่เด้อ
โดย
พอไหม
อันนะ <laughs> อายบ่หรือว่าแนวใดเด้อันนี้เนาะ
เด้อ
<laughs> โดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังจังใดทางลูกก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนอ้าวสบายดีป้าลุงเด้อบัดนี้โดยโดยโดย
สวัสดีโลยอ่าขอบอกขอบใจหลายๆอยู่ดีไม่แห้งเด้อ เออ เดินทางไปมาทางใดก็ตลอดปลอดภัยได้ เบิดสองคู่นี่แหละ
โดย
คู่หนึ่งสองคน
<laughs> โดยโดย
อ่าขอบใจหลายๆอืม
โดยโดยแม่อ่า
อยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าว่าไผมีน้ำจิตน้ำใจหรือว่าอยากช่วยเหลือทางน้องบุญทวีอ่ะ สร้างเฮือนสร้างศาลเนาะก็สมทบมาได้เด้อทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะน้อยหลายก็บ่ว่ากันพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยช่วยเพิ่นมนุษย์มนาด้วยกันก็อีตนสงสารทางน้องทางอ่ะยายเพิ่นก็ มีดินเป็นของตัวเองก็ แต่ว่ายังบ่ทันมีเฮือนอยู่เนาะเพราะว่า เฮือนอ่าเพิ่นอยู่ไปนี่ก็กันคือจิม้างขึ้นไปอยู่เทิงก็อยู่บ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะมันบ่เป็นตาม้าง เบิ่งแล้วมันมีแต่ไม้แบบไม้สังไพ <laughs> คันว่าได้ม้างแล้วก็ต้องได้ถิ่มเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอ้าจังใดถ้าว่าไผมีน้ำจิตน้ำใจอยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องบุญทวีเพิ่นทางสมุกตะวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็จะได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนมื้อนี้โดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี